สม่ำเสมอนะครับ
ชาละวันอยู่ร่องออก
ออกมาแล้
เอาละไว้นายกบุญมีแก้วกระพลตะบนไข่ขวางอยู่ร่องน้ำแดงชาละวันตัวเล็กผายบนผายเบียดทำกลางสายฝนสัตว์กับมานัวเนียนัวเนียร่องน้ำเงินก็ไม่รู้ใครไปใครดอกมาดูดอกมาดูราชนาวีไทยกองทัพเรือใส่เต็มที่พี่เต็มร้อยเต็มล้านทำกลางสายฝนชาละวันบอกว่ากูชอบเว้ยกูชอบเว้ยชาละวันมันเป็นตะเข้ยิ่งเจอน้ำเจอฝนมันชนแหลกแล้วเว้ย
ว ว่าแล้ววันนี้ชาละวันจะท่านนายกบุญมีแก้วกำพลนั้นหนาเขียวปัดเอาแน่เว้ยล่องน้ำแดงเรือดีบอกว่าชาละวันสิงห์โลภายแรงจังนี้จะหนีรอดปลอดภัยไม่มาเจอกันดอกมาดูเอาแล้วครับดอกมาดูรู้ตัวไปลองไม่ยันไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้พยายามเปิดไปพายพยายามเปิดไปพายต่างคนต่างซัดต่างคนต่างเบียดมาล่องน้ำแดงล่องน้ำยาชาเอ๋ยชาละวันภายแรงจะแซงได้หรือไม่ได้ ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ภายในสีมือบอกว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงจะพายแรงจังนี้จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
เอาแล้วเว้ยขอรับเป็นไม้สุดท้ายรับเป็นไม้สุดท้ายจระเข้แบบเก็บเปียกน้ำเก็บเปียกน้ำฝนชุ่มฉ่ำแบบนี้ยิ่งชอบยิ่งชอบเข้าทางชาละวันเข้าทางชาละวันสิงห์เลียวเข้าทางชาละวันสิงห์เลียวทุนสุดท้ายทุนสุดท้ายเราจะแซงมาชาละวันเราจะแซงมาชาละวันเราจะแซงมาดอกมาดูไม่ลดละดอกมาดูเอาละเว้ย
100 เมตรสุดท้ายกระจุยกระจายขอภัยนะแววต่างคนต่างบนต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างขยี้ชาละวันผายแรงแสงดีจะหนีพ้นไม่พ้นชาละวันจัดใส่ชาละวันแสงดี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 พรุ่งพรวดเข้าตัวเล็กของนายกบุญมีครับอยู่ในถ้ำ วันนี้ใช้ฝีพายชุดอันตรายครับ
ครับ
บอกตรงๆในชุดพันแสง
เหรอแสดงว่าผู้ใหญ่เอ็มมาด้วยดิเห็นเมื่อวานเห็นเดินวนเวียนวนเวียนอยู่
มาเนี่ย ไอ้ขอสามท้ายลูกเลขากุ้ง
ใช่
แล้วตี
นวลจันทร์เลืองยักษ์กัด
ก็ถือว่า
ไอ้ลูกขวัญลูกพ่อ
ร่วมแรงประสานใจครับสองตำบลสองหมู่บ้าน
ใช่ไอ้คนหัวนะตีไม่มีวันตายครับ
ครับตีเนี่ยตีตายยากครับ
โอเค
ไหนท้ายเพชรผิวนินครับ
นี่ในการนำของชาละวันนี่เรียกว่าไป return มาไปทำเสามา
ออก
มาแล
ใหม่ครับ
้
เอาไว้ต่อหน้าสทอูดแต่ว่าสทอูดดูจอทีวีร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดง
ว
ราชนาวีไทยดอกมาดูสู้ตายดอกมาดูสู้ตายแต่เจอใครไม่เจอเจอนายกบุญมีแก้วกระพลตะบนไผ่ขวางเรือดีไม่ธรรมดาชาละวันตาเขียวปัดอย่างไพศาลบอกไอตัวเล็กฟันหัวฟันหางชาละวันลำตัวนี้ไม่ธรรมดานายกบุญมีบอกว่าใช้วิพายผันแสงที่ดีวันดีคืนว่ายังไงตีไม่มีวันตายไอขวัญลูกพ่อไล่บทไล่บี้อะไรเว้ยชาละวันจะแซงได้ไม่ได้จะแซงได้ไม่ได้ตอนนี้ร่องน้ำแดงดอกมาดูกอดได้กอดได้แต่ชาละวันสะบัดหางสะบัดหัวหนีแล้วเว้
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปเพราะว่าชาละวันตัวนี้ไม่ธรรมดาครับของนายกบุญมีแก้วกำพลเอาจริงเพราะว่าตาเขียวปัดครับฟาดหัวฟาดหางครับดูที่ว่าไอ้เขี้ยวเพชรเจ็ดดินครับดูที่ว่าฟาดหัวฟาดหางแล้วชาละวันฟาดหัวฟาดหางแล้วล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงดอกประดูบอกว่าเป็นสาวแก้มเรือทหารเรือเตรียมระบายแล้วทหารเรือครับหน่วยต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่งชลบุรีไม่หยุดไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้
ย
หัวดูที่ว่าจะท้อแท้ได้ยังไงในเมื่อหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีดูที่ว่าแม่สาวแก้มเรือทหารเรือไล่ตะคุบมาไล่ตะคุบมาแต่ว่าชาละวันสิงห์ลีโอ3ดูที่ว่าสนับสนุนโดยเครื่องดื่มหรือว่าน้ำสิงห์กับดูที่ว่าเที่ยวนี้ชาละวันสิงห์ลีโอพายแรงแซงหนีแล้วแซงหนีแล้วดอกประดูบอกไม่ไหวเสียแล้วปล่อยให้ชาละวันสิงห์ลีโอ3เข้า
ศึกเรือยาว
ชิงเจ้าสายน้ำ